Habits of my heart, I can't say no. It's ripping me
อ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนะ วันนี้ก็อยู่กับรายการ I'm the Flash ที วี แล้วอ่ะ เฮ้ย มา ก็ผมอัดไปครับนะ ผมแม่ง ไม่รู้อ่ะลืมเปิดไมค์อ่ะ จนสร้างบ้านอย่างนี้อ่ะ เสร็จแล้วอ่ะ ห่าน ดู สร้างบ้านอย่างเงี้ย เสร็จแล้วอ่ะ เหลือแค่ด้านล่างที่ยังไม่ได้ตกแต่งเท่าไหร่เลย นะ นะ ก็ดูชมหน้าของบ้านหน่อยครับนะอันหนึ่งไป ดูนี่ โอ้โห บ้านแม่งโคตรส้นตีนอ่ะ <laughs> อย่าด่า อย่าด่าผมเล่นกากเลยครับนะ <laughs> ขอร้อง <laughs> ไอ้เหี้ย โอเค ประมาณนี้ โอ้ยแลก นะโต๊ะครับมา โอเค วางไว้ข้างบนนี้แหละไอ้เหี้ย โคตรโหดอะ โอเค ประตู โอเค ประตูมา เอา ติดเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ ไม่ไหวเลย นะ โอเค ติดตรงนี้ โอเค ได้อยู่ นี่ โอ้โห ไม้ทาลาล่า เอิมเอิมเอิม ตัดต้นไม้ดีกว่านะ เผาเหล็กก่อน เผาเหล็ก เออ สำคัญอยู่ โอเค เผาไป เผาไปอีก เผาไปอีก โอเค ประมาณนี้ ก็ใช้ได้แล้วนะ และจุดจุดนี้ โอเค และจุดจุดนี้ไม้หมดแล้วนะ ทำขวานตัดไม้ก่อนเลย จังหวะเนี้ย โอเค ไป อืม เอ้ย ออก โอเค โอ้โห เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นแบบผมไหมครับ ตรงนั้นอะ ห่าน นี่ก็ได้มาตัดไม้เป็นเล็กน้อย ถึงปานกลาง นะ มีขวานนี่มันทำอะไรได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะ ชีวิตอยาก slow life ก็ไม่ได้แล้วทำขวาน <laughs> ไม่ใช่ เคยไอ้จะเคยเห็นไอ้จานหนวดเขี้ยวที่อยู่หมู่บ้านบางรายชันไหมครับ นี่ ขี่หมูถือขวานไปฟันเลย ไปลบนะ ไม่ใช่ขี่ควายห่าน <laughs> ขี่หมูพูดเสียเลย นะ โอเค อ่ะ ก็ไม่สบายครับ จะได้ยินเสียง อย่างนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ก็ได้ยินทุกคลิปนั่นแหละห่าน นะ โอ้ย วัดลงจริงๆครับอันนี้ นะ ต้นไม้มันก็ให้น้อยจริงเลยวะ เฮ้ย เดี๋ยวเสกเลยล้อเล่นล้อเล่น ผมไม่เกรียนขนาดนั้นหรอก ผมยังเขียน game mode ไม่เป็นเลย เฮ้ย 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 แมงมุมมันไม่ทำเราตอนนี้นะนะ แต่อย่าเพิ่งตกใจไป อย่าเพิ่งตกใจไป นะ โอเค แมงมุมมันจะทำเราตอนกลางคืนครับ นะจุดๆเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย หรือว่าสเกลห่านเป็ด นะ โอเค โอเค ได้ไม้มาเท่าไหร่ สามหกเลยเหรอ แตก แตกออกมาหู ได้ใช้ได้อยู่ เอ้ย ขวางว่ะเป็ด นะ โอเค ขุด ขุดเรื่อยๆ เฮ้ย โอเค โอ้โห แจ้ มีซีดอยู่ หกสิบกว่าอันนะครับนะ ใจเย็นๆ ใจร่มๆ ทำฟาร์มกินแน่นอนอ่ะ จังหวะเนี้ย โอเค โอเค มา โอ้โห โอเค มา เฮ้ย ตกใจ ห่าน เดี๋ยว บ้านแหว่ง โอเค เติมให้หน่อยก็ได้ โอเค จะได้หายแหว่ง เฮ้ย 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 อ๋อ มันด้านข้างนี่หว่า จะเติมทำไมวะ ห่าน โอเค ทุบออกครับ <laughs> ไปเติมเฉย เดี๋ยวมันแหว่งนะ ข้างนี้ก็เป็นนี่ นี่แหว่ง ข้างนี้ก็แหว่ง ถือว่าทับเทียม โอเค แตกมาได้ประมาณนี้ก็ถือว่า Easy Game Easy Life แล้วนะ เอามาวางไว้ตรงนี้แทนขวาน ไอ้ขวานจำเป็น เอาโคโบออกไป เอาแครอทออกไป เอาอันนี้เข้ามา เอ้ย ท็อตจำเป็น เอาดาบออกไป เอานี้เข้ามา เอาอันนี้ออกไป โอเค จัดเรียงเรียบร้อยนะจ๊ะ เอ้ย ยังตัดไม่เสร็จเลย เฮ้ย เอา โอเค เป็ด เนี่ย โอ้โห โอเค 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 พื้นก็ให้เป็นโคโบนี่แหละครับนะ แม่ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นทางขึ้น นะ โอเค โอเค ตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ทุบ ทุบอันนี้ออก โอเค เก็บมา โอเค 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 นะ โอเค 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 ได้อยู่อันเนี้ย ผมว่าพอแน่นอนเลย โอเค ปักไฟ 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 ใจเย็นๆ ใจร่มๆ นะ โอ้โห สว่างกันเลยทีเดียว ตรงนี้เป็นที่รับแดดหน่อยดีกว่านะ ทำฟาร์มดีกว่าตรงเนี้ย <laughs> ทำฟาร์ม ทำฟาร์ม โอเค เหลือตรงนี้ไว้ โอเค อย่างนี้ ปุ๊บ ตีตรงนี้ออกปั๊บ ไปตีตรงนี้ปั๊บ เดินขึ้นปุ๊บ โอ้โห โคตรมึน เปิด <laughs> ตรงหน้าบ้านเลยนี่หว่า ห่านเป็ด นะ โอ้ ไม่เป็นไร เอาเป็นหลุมดักซอมบี้ไปเลยก่อนนะ โอ้ เจ็บ <laughs> โอ้ ดูเสียง โอ้ เจ็บด้วยนะ โอเค ทำฟาร์ม ทำฟาร์ม โอเค ประมาณนี้น่าจะ โอเคอยู่ละมั้งนะ สี่โอเค สี่ตรงนี้ใส่น้ำนะ ก็ หาแนวคิดแป๊บ เหล็กเสร็จแล้วเหรอโอเคเสร็จแล้วนะ โอเครวมกันไว้นะ แล้วไปด้วยกันนะไม่ใช่แล้ว <laughs> เพลงเหี้ยอะไรของกูวะเนี่ย โอเค ขุดทำถังทำถัง โอเคทำถังออกมา อันเนี้ยเอาไปรวมกันก็ดีนะ โอเคถังตักน้ำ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 โอ้โหน้ำอยู่ใกล้ๆด้วย โอเค โอเค ตรงนี้จะทำกระจกน้ำนะ ไปเอาทรายด้วย เออนี่ใช่เลยตรงนี้ โหจะมืดแล้วด้วย รีบขุดเร็วๆเร็ว โอเครีบโอเครีบขุดเร็วๆ โอเค โอลีแคบ โอเค โอเค รีบเร็วๆรีบรีบเร็วๆคืนนี้ต้องทำฟาร์มให้ได้นะ ต้องเผากระจกให้ได้แล้วติดแปะหน้าบ้านด้วยนะ โอเค ถังถังถัง น้องเคยเห็นถังหรือเปล่าไม่ใช่ โอเค นะฮะ ไอ้เหี้ย บ่อวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภีไม่ใช่ บ่อวิเศษจงคืนถังข้ามานะ โอเคลงแบบเร่งด่วนโอเค โอเคเอาเอามานี่ โอเค ขุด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 โอเคซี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 โอเค นี่ลองซีเท่าเลยทีเดียว นะปลูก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 เอ้ยอันนี้ปลูกแครอทแครอทแครอท โอเค เอ้ยปลูกแครอทแถวนึงดีกว่าวะ ปลูก โอเคปลูกโอเค นี่นะ ตรงนี้ทำกล่องไว้เก็บข้าวพวกข้าวแล้วก็ ผงวิเศษ นะพิกซิลเฮ้ยพิกซิลพ่อของพิกเซลไอ้สัส โอเค เผาไม้เอ้ยเผาไม้มันพี่ เผาอะไรวะ เผาอะไรวะเอิ่มโอเค ประมาณนี้ โอลิแคบนะ เผา เรื่อยๆ โอเคเอามาสักเสียงก็ยังดีนะ และจุดๆเนี้ย Critical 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 ไปไกลไปไป ไป ใจส้นตีน เอาเอามาอีกคนนะมาอีกคนนะมึงอะไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ กลัว โคโบโคโบ โคโบ โอเค แปะ โอเคแปะ แปะป้องกันแม่งหมด แปะให้หมดเลยจากณจุดจุดเนี้ยกลัว <laughs> แปะอุดบ้านครับนี่โหเทพซ่าตาลิบัน โอเคได้อยู่ โอเคก็เดี๋ยวรอทำ กระจกนะ คราฟ ใช่ไหม ทำอย่างนี้ไหมเอาไม่ใช่เหรอโอ้ ทำยังไงวะ ไม่รู้แล้วทำไงนะ ลืม ไม่ใช่ลืมหรอกทำไม่เป็น <laughs> โอเคไปอุดไปอุดไปอุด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 เลย นี่ใกล้โตแล้วเร็ว โอเค เอิ่มเอิ่มข้าวข้าวข้าว เอามา ทำกล่องทำของ โอเคนอน นอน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 โอเค น่ะ ก็แจ่มแมวมากเลยนะจุดอยู่เนี้ยเอ้าเกิดนอกบ้านอีกแล้วเหรอ เนี่ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ยมันชอบบักเลยออกนอกบ้านนะจุ๊บจุ๊บ อะไรมันให้ให้หน้าบ้านเนี่ย จะให้ของเหรอ ไม่เอาก็ได้นะ เกรงใจ <laughs> จะให้อย่างเดียวเลย ไม่เป็นผู้รับมั่งเหรอ นะ จะจบคลิปแล้วครับท่านผู้ชม นะ โอ้ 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 ก็ โอเค อุด อุด ตรงนี้แล้วก็อุด อุด แล้วก็อุด โอเค อุด โอเค ถ่านหมดได้ไงเนี่ย โอเค อุด อุด ก็อุดนะ ถ้าใครชอบเกมนี้ เอ้ย อย่าพึ่งดีกว่า เอา เอากระจกให้เสร็จก่อน โอเค นี่โคตรเท่ แค่นี้บ้านก็สุดแสนจะ perfect perfect Animate Ninja Storm Evolution ไม่ใช่ นะ โอเค ได้ละ พอละ พอ เออ เอาอีกก็ได้ เผื่อไว้ใช้คราวหน้า อืม แตกไปซะ สงสัยจะถึงจุดสุดยอด แล้วนะ ยอมลงทุนครับ เพื่อถ่ายรูป อันสวยงาม นี่ นี่โคตรโหด เอฟ หนึ่ง อ่า ถ่ายรูปแป๊บ แชะ But first มีก็เลยในเฟลฟรี มันก็เลยเฟลฟรี เลย capture โอเค ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ชอบมากๆกดซับนำนะ ถ้าไม่ลืมก็ฝากกดแชร์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาดูกันด้วยนะครับนะ ถ้าไม่ลืมก็ฝากกด เอ้ย ไม่ใช่ พูดแล้ว นี่ โห ก้อนหินแม่ง โอ้โห มีชีวิตนะ ตอนนี้ลากันไปก่อนนะ เอ้า กลับมาเป็นสกินเดิมแล้วล่ะ อ่า สวัสดีครับ